สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ไอ้ค่าส่วนกลางที่เราอาจจะเผลอค้างไว้เนี่ย โครงการเขาจะมาเรียกเก็บย้อนหลังเราได้กี่ปี วันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันถึงคำตัดสินของศาลฎีกาที่ให้คำตอบในเรื่องนี้แบบ โอ้โห น่าประหลาดใจมากๆ แล้วก็ต้องบอกว่ามันกระทบกับทั้งเจ้าของบ้าน แล้วก็โครงการจัดสรรทั่วประเทศเลยทีเดียวค่ะ อ่ะ ลองคิดภาพตามนะครับ อยู่ดีๆ วันหนึ่งมีบิลมาส่งที่บ้าน เปิดดูปุ๊บ โห ค่าส่วนกลางย้อนหลัง สิบ ปี เป็นเราจะทำยังไงดีล่ะครับ ต้องจ่ายทั้งหมดเลยเหรอ คำถามนี้นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของคดีสำคัญมากๆ ที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ แล้วเรื่องที่เราคุยกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ มันมาจากคดีที่เกิดขึ้นจริง ฟ้องร้องกันจริง ๆ สู้กันไปจนถึงชั้นศาลฎีกาเลย เป็นการเจอกันระหว่างโครงการบ้านจัดสรรกับเจ้าของบ้านคนหนึ่งครับ คดีนี้ก็มีคู่กรณีสองฝ่ายชัดเจนเลยครับ ฝ่ายแรกก็คือบริษัทเจ้าของโครงการที่เป็นคนฟ้อง อยากจะได้ค่าส่วนกลางที่ค้างไว้คืนมา ส่วนอีกฝ่ายก็คือเจ้าของที่ดินที่โดนฟ้อง เพราะเจอบิลเรียกเก็บหนี้ย้อนหลังก้อนมหึมาเลยครับ แล้วยอดเงินที่ฟ้องกันเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาท ครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบสาม บาท สี่สิบเอ็ด สตางค์ ซึ่งในนี้มันรวมทั้งค่าส่วนกลางที่ค้างค่าปรับ แล้วก็ดอกเบี้ยอีก โอ้โห เดิมพันสูงมากเลยครับสำหรับคดีนี้ แต่ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดของคดีนี้ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องจ่ายหรือไม่จ่ายนะครับ แต่หัวใจของเรื่องทั้งหมดมันไปอยู่ที่คำถามทางกฎหมายแค่ข้อเดียวเลย นั่นก็คือเรื่องของอายุความครับ เผื่อใครยังไม่แน่ใจนะครับคำว่าอายุความเนี่ยพูดง่ายๆก็คือ มันเป็นเหมือนวันหมดอายุของการฟ้องร้องคดีครับ คือกฎหมายเขากำหนดกรอบเวลาไว้เลยว่า ถ้ามีเรื่องกันเนี่ยต้องฟ้องภายในเมื่อไหร่ ถ้าปล่อยให้เกินเวลานั้นไปแล้ว ก็จะไปฟ้องเขาไม่ได้แล้วครับ ทีนี้การต่อสู้ในศาลมันก็เลยมาอยู่ที่ประเด็นนี้แหละครับ ฝั่งโครงการเขาบอกว่าหนี้ค่าส่วนกลางเนี่ยมันเป็นหนี้ทั่วๆไปนะ ต้องมีอายุความ สิบ ปีสิ แต่อีกฝั่งฝั่งเจ้าของบ้านก็เถียงกลับว่า ไม่ใช่ นี่มันคือค่าบริการสาธารณูปโภคชัดๆ เพราะฉะนั้นอายุความมันต้องแค่ ห้า ปี คำถามก็คือ สิบ ปีหรือ ห้า ปี แล้วศาลฎีกาจะตัดสินว่ายังไง นี่แหละครับคือปริศนาสำคัญของคดีนี้เลย และหลังจากที่สู้คดีกันมาอย่างยาวนานนะครับ ในที่สุดคำตัดสินสุดท้ายจากศาลฎีกาก็ออกมา ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นคำตัดสินที่สั่นสะเทือน แล้วก็จะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ให้กับวงการอสังหาไปอีกนานเลยครับ และคำตอบที่ว่านั้นก็คือตัวเลขตัวนี้ครับ ใช่แล้วครับ สอง สอง ปีเท่านั้นเองศาลฎีกาตัดสินว่าอายุความในการฟ้องเรียกค่าส่วนกลางคือแค่ สอง ปี ไม่ใช่ สิบ ปีอย่างที่โครงการว่า แล้วก็ไม่ใช่ ห้า ปีอย่างที่เจ้าของบ้านเถียง แต่เป็น สอง ปีครับ เป็นอะไรที่พลิกความคาดหมายของทุกคนไปหมดเลย แล้วทำไมถึงเป็น สอง ปีล่ะ นี่คือเหตุผลจากคำพิพากษาเลยครับ ศาลท่านมองว่าการที่โครงการมาเรียกเก็บเงินค่าบริการสาธารณะเนี่ย มันก็คือการทำธุรกิจการค้านั่นแหละ เป็นการดำเนินการของผู้ประกอบการค้า เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องอยู่ภายใต้อายุความ สอง ปี ตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสามสี่หนึ่ง นั่นเองครับ อ่ะ เรามาสรุปเหตุผลของศาลให้เข้าใจง่ายๆเป็น step step กันดีกว่านะครับ ข้อแรกเลยศาลมองว่าโครงการบ้านจัดสรรเนี่ย มันคือธุรกิจที่ทำเพื่อหากำไร ชัดเจนนะ ข้อ สอง การให้บริการต่างๆ แล้วก็เก็บเงินค่าส่วนกลางเนี่ย มันก็เป็นกิจกรรมทางการค้าอย่างหนึ่งของธุรกิจนี้ และสุดท้ายข้อ สาม เพราะฉะนั้นการเรียกร้องเงินตรงนี้มันก็เลยเข้าข่ายการเรียกร้องของผู้ประกอบการค้า ซึ่งกฎหมายกำหนดอายุความไว้ที่ สอง ปี ชัดเจนเลยใช่ไหมครับ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วไอ้คำตัดสินที่ว่าเนี่ยมันสำคัญยังไง มันจะส่งผลกระทบอะไรกับเจ้าของบ้านอย่างเราๆ หรือว่ากับบริษัทผู้พัฒนาโครงการบ้าง เรามาดูกันต่อเลยครับ สรุปประเด็นสำคัญสำคัญเลยนะครับ จากนี้ไป หนึ่ง. โครงการต้องรีบฟ้องเรียกค่าส่วนกลางที่ค้างอยู่ภายใน สอง ปีเท่านั้น ช้ากว่านี้ไม่ได้แล้วนะ สอง. ในมุมของเจ้าของบ้าน ก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการจ่ายหนี้ค่าส่วนกลางที่มันเก่าเกิน สอง ปีได้ และที่สำคัญที่สุดคำตัดสินนี้มันเป็นการตอกย้ำเลยว่า การให้บริการส่วนกลางเนี่ยมันเป็นกิจกรรมเชิงพาณิชย์นะ ไม่ใช่แค่เรื่องการบริหารจัดการธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปครับ และมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ ไว้เลยค่ะว่า จากนี้ไปคำตัดสินนี้จะเปลี่ยนโฉมหน้าการบริหารจัดการ ทั้งเรื่องการเงิน และความสัมพันธ์ในชุมชนของโครงการบ้านจัดสรรไปตลอดกาลเลยหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องที่เราคงต้องจับตาดูกันต่อไปยาวๆเลยค่ะ